สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ paakie Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับคลิป speedbuild อีกแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ paakie ก็จะมาหาทำนะคะ สร้างบ้านให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็แจกบ้านเช่นเดิมเช่นเคยค่ะ มาเมาส์มอยนะคะ ที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้กันสักนิดหนึ่งค่ะ คลิปที่ผ่านมานะคะ paakie ก็ได้ทำบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ของหมูกสินไป แล้วก็พยายามเสาะหาข้อมูลนะคะว่าเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะเพราะพี่กี้ไม่ถนัดก็นั่นแหละค่ะ Pinterest นะคะก็เป็นแหล่งแห่งข้อมูลที่ดีนะคะ ดูการตกแต่ง interior ต่างๆ แล้วก็บังเอิญไปเจอกับแปลนบ้านแปลนนี้ค่ะ ซึ่งตอนเห็นครั้งแรกนี่ก็คือปิ๊งเลยอะรู้สึกว่าอยากเอามาสร้างในซิมมากๆเลย ในรูปแบบของบ้านนะคะ ทั้งๆที่มันดูเป็นโมเดิร์นแล้วก็ดูเท่มากๆ แต่ว่าข้างในมันอบอุ่นมาก โดยรวมนะคะของบ้านหลังเนี้ยก็จะเป็นโมเดิร์นผสมกับญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าก็นะคะเป็นแปลนที่ทำมาจากแบบว่าบริบทของคนญี่ปุ่นที่ใช้ชีวิตในญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวแปลนเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ จุดมากเลยที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็รู้สึกท้าทายในการนำมาสร้างมาก ๆ โครงสร้างนะคะของบ้านเนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันจะเล็กกว่านี้อีกแล้วนะคะ คิดว่ามันจะเล็กนะฮะจากสเกลนะคะ แต่พอสร้างไปเนี่ยพื้นที่ต่างๆ พอมันเป็นโมเดิร์นเนี่ยมันต้องขยับกว้างออกไปนะคะ เพราะว่ามันมีจุดสำคัญเลยนะ จุดในบ้านนะจุดตรงนึงเลยก็คือห้องนั่งเล่นค่ะ จะเป็นห้องนั่งเล่นที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ paakie ก็เนี่ยค่ะพยายามทำโครงนะคะ สร้างโครงกันไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงในส่วนของหลังคาเนี่ย หลังคานี่ก็จะเป็นแบบง่าย ๆเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบ เครื่องมือของซิมเนี่ยมันก็ดีด้วยนะ มันรองรับกับหลังคาทรงนี้นะคะ ก็เป็นทรงง่าย ๆนะคะ กดเข้าหากันแบบนี้นะคะ เป็นแบบเทๆแบบนี้เลย ไม่ยากจนเกินไปนะ แล้วก็ การตกแต่งภายในเนี่ย paakie ก็เริ่มนะคะ จากตรงนี้เลยนะคะ ทางเข้าบ้านเนี่ย ทางเข้าบ้านเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะพี่กี้ก็ทำการวางชั้นต่างๆนะคะ เอาไว้วางข้าวของนะคะ ดีไซน์ไว้ว่าจะเป็นคนที่ชอบตั้งแคมป์หรือว่าไปเล่นกิจกรรมพวก extreme ต่างๆ ที่อยู่ในภาค Snowy Escape นะคะ ก็คือสกีนะคะพี่กี้ก็วางของไป ส่วนตรงนี้นะคะพี่กี้ก็เอาไว้วางชั้นรองเท้าต่างๆนะคะ แล้วก็ตกแต่ง นี่นะคะ แล้วก็เริ่มเจาะประตูเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็พื้นต่างๆเนี่ยพี่กี้ก็อยากให้เป็น based on ไม้ค่ะ ไม้น้ำตาลไว้นะคะ เพื่อเพิ่มความอบอุ่นในตัวบ้านนะคะ ถึงแม้ว่าข้างนอกมันจะดูแบบเฮ้ยเป็นโมเดิร์นมากๆ แต่ข้างในอย่างที่บอกนะคะ มันดูแบบว่าน่าอยู่อะ ในส่วนของบันไดค่ะพี่กี้ก็เอาไว้ตรงนี้นะคะ นี่เอามาหักมุมข้างนอกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไว้เดินขึ้นทางนี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ แปลนเนี่ยค่อนข้างจะท้าทายตรงอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆชั้นลอยค่ะ บริเวณตรงนี้มันจะเป็นใกล้ๆบันไดเนี่ยมันก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ แล้วก็ข้างบนมันก็จะโล่งๆเลยค่ะ ฉะนั้นพี่กี้ก็พยายามที่จะกั้นในส่วนของแบบว่า ห้องต่างๆ แล้วพยายามจะทุบพื้นนะคะ ก็ทำอยู่หลายทีเหมือนกันนะคะทำแบบว่างกงกเงื่อนเงื่อนนะพยายามจะหาทางที่จะทำให้ข้างล่างเนี่ย มันดูโปร่งนะคะเลยไม่มีพื้นตรงนี้ แต่ว่าก็ยังบันไดเนี่ยก็ต้องใช้งานได้ด้วยนะคะ เพื่อขึ้นไปด้านบน สังเกตดูว่าจะทุบแล้วก็กั้นห้องเนี้ยหลายทีมากๆ แต่ก็ในที่สุดก็ทำได้นะคะ โดยการเอาราวบันไดเนี่ยมากั้นบริเวณนี้นะคะ ก็สำเร็จนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นระเบียงเล็กๆนะคะพี่กี้ก็ทำช่องไว้นะคะ เอาไว้แบบว่าให้บ้านมันดูมีมิติมากขึ้นตามแปลนนะคะตามแปลนนะจริงๆอ่ะเขาเอาไว้แบบแขวนผ้าตากผ้าด้วยนะพี่แต่ว่าพี่กี้ก็ทิ้ง space ไว้นะคะ ให้ดูแบบว่าสวยงามให้ดูแบบว่าโล่งๆนะคะ แบบมายืนชมวิวอะไรแบบนี้นะคะ พี่กี้ก็ทำการติดประตูหน้าต่างรอบๆบ้านนะคะ แล้วก็ประตูตรงนี้เนี่ย paakie ชอบมากๆเลย เป็นประตูนะคะที่เชื่อมมาจากห้องนั่งเล่นไปสู่ระเบียงหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้ทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของการปิ้งบาร์บีคิวหรือว่าจะตั้งแคมป์ในสวนหน้าบ้านก็ได้นะ พี่กี้ใช้ประตูแล้วก็หน้าต่างนะคะ จากผ้า Greenhouse Heaven Kit ก็น่ารักอ่ะนะคะ มันดูแบบ modern มากๆเลย นอกจากจะใช้นะคะ ในส่วนของเรือนกระจกได้แล้วเนี่ยก็เอามาตกแต่งบ้านได้แบบนี้นะคะ แล้วก็รอบๆบ้านเนี่ยพี่กี้ก็สุมต้นไม้เข้าไปค่ะ เพิ่มความเขียวนะคะ รอบๆบ้านเข้าไปค่ะ โดยใช้ต้นไม้จากแพ็ค Growing Together นะคะ เพื่อให้เข้ากับรอบๆนะคะ เพราะว่าลืมบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยพี่กี้นะคะมาสร้างที่ซานซิโคยานะคะ ที่เป็นเมืองมาจากแพ็ค Growing Together นั่นแหละค่ะ บ้านหลังนี้สวนค่อนข้างน้อยนะคะ คือสวนหน้าบ้านตรงนี้มันก็หลบมุมไปข้างใน paakie ก็เลยแบบ จัดแบบว่าเป็นพุ่มใหญ่ๆสัก2พุ่มอะไรเงี้ยใส่ดอกสีเหลืองนะคะ ที่เป็นดอกไม้ที่มันอยู่ในเมืองเนี่ยเข้าไปนะคะ ให้มันตัดสีสดใสหน่อย แล้วก็เนี่ยค่ะต้นหญ้ายิบๆนิดหน่อยนะคะ ก็พอหอมปากหอมคอพอนะคะ วางหินเข้าไปนะคะ เพิ่ม feeling นะคะ ให้ดูแบบ เป็นส่วนที่อาจจะดูรกนะ แต่ก็ จัดฟอร์มมาแล้วจัดฟอร์มมาแล้วเลือกมาแล้วนะคะ น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ โอ้โหทำไมมันรกเหมือนเดิม <laughs> มาเริ่มตกแต่งนะคะ ทางเข้าบ้านตรงนี้ พี่กี้ก็เอารองเท้ามายัดวางใน stack ของ Dream Home เนี่ยแหละค่ะ เอามาประยุกต์เป็นชั้นวางรองเท้า ชั้นวางของนะคะ ก็น่ารักมากๆเลย จริงๆนะ stack ของ Dream Home เนี่ยก็สามารถนะคะเอาไปตกแต่งได้หลากหลายนะคะ แล้วก็หลากหลายสไตล์บ้านหลากหลายการใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชั้นตรงเนี้ยก็เป็นชั้นอีกอันหนึ่งที่พี่กี้ชอบนะ ก็มาจากภาค Greenhouse Heaven Kit นะคะนี่นะคะพี่กี้ก็เอาบันลดหลั่นลงมา แล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปเพิ่มความสดชื่นนะคะ เลือกต้นไม้ที่มีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นหน่อยนะคะ จากภาค Snowy Escape เพราะว่ามันดูเป็นหมู่เหล่าเห็นไหมมันดูแบบน่ารักนะคะ ก็ส่วนต่างๆของการจัดสรรข้าวของก็ค่อยๆใส่เข้าไปค่ะใส่กล่องใส่ของใส่นู่นใส่นี่นะคะอันนี้พี่กี้เอาแบบภาพรวมมาให้ดูนะในโซนต่างๆนะคะอาจจะไม่ได้ให้เห็นทั้งหมดนะเพราะรายละเอียดบ้านเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงๆค่ะคือแบบห้องก็เยอะพื้นที่ก็เยอะนะคะแล้วก็พยายามตกแต่งให้พื้นที่ทุกมุมเนี่ยดูใช้สอยได้จริงนะคะแล้วก็ให้ออก character แบบของคนหรือว่าซิมที่มาอยู่ที่บ้านนี้ไม่ใช่คนหรอกซิมใช่ไหม <laughs> มาอยู่ที่บ้านนี้นะคะอย่างมุมเนี่ยพี่กี้ก็ให้ดูคร่าวๆของที่พี่กี้จะใส่เข้าไปก็จะเป็นของแบบตั้งแคมป์นะคะข้าวของต่างๆนะตรงนี้นะคะเป็นห้องครัวค่ะก็มีความเป็นส่วนหนึ่งของบ้านมากๆนะคะมันน่ารักนะคะเหมาะกับแม่บ้านญี่ปุ่นสุดๆเคาน์เตอร์ต่างๆนะคะก็จะเลือกเป็นสีไม้แล้วก็ top ด้านบนเป็นสีขาวค่ะแล้วก็กันโซนนะคะห้องตรงนี้นะคะเอาไว้ข้างในเนี่ยก็จะเป็นไว้ที่เก็บเสบียงต่างๆนะคะแล้วปักกี้ก็วางตู้เย็นไว้ในนั้นด้วยค่ะก็กั้นโซนไปเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยเจาะประตูนะคะนี่คือทางนะคะไปที่ห้องเก็บเสบียงใส่เคาน์เตอร์ตรงนี้สักนิดนึงนะคะพี่กี้เลือกเป็น Snowy Escape นะเนี่ยค่ะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทนเพราะว่ามีความเป็นไม้นะคะแล้วก็กั้นคอกนะคะให้ดูเป็นพื้นที่ที่ใช้สอยแบบเฉพาะส่วนตรงนี้นะคะใช้เคาน์เตอร์แทนนะเนาะนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ ใส่กระจกเข้าไปนะคะใน half wall ตรงนี้ด้วยค่ะ ส่วนนะคะที่ทำอาหารตรงนี้เตานะคะก็เลือกเป็นแบบไฟฟ้าเรียบๆนะคะแล้วก็เลือก hood มานะคะให้ดูดควันกันสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็นี่นะคะก็มาใส่เก้าอี้ตรงนี้นะคะเอาไว้ที่อย่างที่บอกนะคะไว้กินข้าวได้ด้วยใส่ชั้นประดับตกแต่งเข้าไปค่ะบริเวณนี้ เสร็จแล้วนะคะโยกกันมาที่ห้องกินข้าวค่ะก็จะอยู่ติดๆกันนะคะเป็นบริเวณเปิดโล่งนะคะแล้วก็ตรงผนังตรงนี้เนี่ยพี่กี้ก็ตกแต่งด้วยภาพต่างๆนะคะ เลือกภาพที่ดูเป็นแบบว่าเป็นหมู่เหล่า <laughs> เข้ามาไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ใช้นะคะ stack ชั้นหนังสือภาคใหม่อีกแล้วค่ะบุ๊กนุกคิดนะคะถ้าใครยังไม่ดูรีวิวสามารถไปดูได้ในช่องpaakieนะก็กางข้าวกางของให้ดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างโดยเฉพาะตะกร้าน้อยนะคะที่มีต้นไม้แล้วก็ใส่หนังสือไปอย่างนี้น่ารักมากๆมุมตรงนี้ใต้บันไดค่ะก็อยากให้เลี้ยงสุนัขด้วยนะคะก็เป็นที่นอนสุนัขแล้วก็ของเล่นต่างๆนะคะเป็นมุมตรงนี้ให้เขาไปเลยนะคะก็พื้นที่ตรงนี้อาจจะดูโล่งไปนิดนึงแต่ว่าเรารู้สึกว่า มันก็เหมาะกับความเรียบง่ายของบ้านหลังนี้ดีนะคะ ผนังตรงนี้นะคะทางเดินขึ้นบันไดตรงนี้มันโล่งนะpaakieก็เลยเอาชั้นมาใส่แล้วก็เอารูปนะคะมาที่ต่างนะเหมือนวางพิงไว้แล้วก็ใส่ดอกไม้ไปสักดอกหนึ่งนะคะก็เติมเต็มพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างน่ารักมากเลย ย้ายกันมาที่ห้องจะเรียกเป็นห้องดีไหมมันเป็นโซนแล้วก็ลองกันนะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะเป็นโซนนั่งเล่นตรงนี้นะคะก็ใช้ Stack Dream Home อีกแล้วนะคะเพราะว่ามันก็ดูแบบมันดูเป็น built-in ที่ติดผนังแล้วมันก็ดูดีแล้วก็สีสันของมันเนี่ยมันก็เป็นไม้แล้วก็นะคะมีสีขาวอยู่ด้วยก็เหมาะกับธีมบ้านนะคะเมื่อกี้ก็เอาทีวีบิ๊กบึ้มนะคะแปะไว้แล้วก็วางข้าวของต่างๆประดับตกแต่งค่ะแล้วก็ใช้โซฟานะคะแล้วก็โต๊ะต่างๆเนี่ยจากภาพบุ๊กดุกคิดด้วยนะเพราะว่ามันน่ารักมากเลยค่ะมันดูนุ่มฟูอ่ะมันดูแบบ cozy มากๆคือแบบว่าเอามาตกแต่งกับบ้านที่ดูเป็นไม้แล้วก็มีแบบว่าสีขาวตัดมีแบบสี น้ำตาลตัดเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยนะคะ มาถึงโซนห้องน้ำนะคะ ตามแปลนแล้วเนี่ยห้องสุขากับห้องอาบน้ำจะแยกกันนะคะ ตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ ญี่ปุ่นมากๆแปลนนี้นะคะ แล้วก็แปลนห้องสุขาก็เล็กมาก paakie กลัวแบบซิมหายใจไม่ออกอะก็เลยแบบเป็น 4x4 อาจจะดูโล่งไปสักนิดนึงนะ แต่ก็ดีกว่าแบบแคบๆอะนะคะ เนี่ยบริเวณซิงค์ล้างมือแคบมากนะคะ ก็ใช้ข้าวของจาก Bathroom Clutter Kit นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ใส่ราวผ้าขนหนูเข้าไปด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ไซส์กระทัดรัดค่ะ เอาไว้สุขาอย่างเดียวเลยนะคะ ก็แยกอย่างชัดเจน ห้องน้ำตรงนี้พิกกี้ก็เลือกนะคะ เป็นอันนี้เนาะแล้วก็มันมีขอบๆเป็นไม้ด้วยน่ารัก แล้วก็เลือกเป็นแบบเก้าอี้นะคะ ตกแต่งเก้าอี้เหมือนอาบน้ำนะคะ จากภาค Snowy Escape เข้ามาด้วยนะตรงนี้ ห้องนี้นะคะเป็น walk-in closet ค่ะ ที่อยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำนั่นแหละค่ะ ก็เต็มที่เลยค่ะ ใช้ stack นะคะ ชั้นวางข้าวของต่างๆ จากภาค Dream Home นะคะ ใช้แบบจุกๆ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่โหลดบ้านหลังนี้ paakie ไปนะคะ ในแกลเลอรี่รับรองว่า stack ไม่หายอย่างแน่นอนนะคะพี่กี้ได้ทำการแก้ไขแล้วเรียบร้อยค่ะ ติดกระจกนะคะ ให้ห้องนี้มันดูกว้างขึ้นนะคะ เป็นห้องแต่งตัวเนอะก็กระจกเยอะๆไปเลยนะคะ จะได้แบบว่าห้องดูกว้างขึ้นด้วยนะคะจริงๆในห้องนี้มันเป็นแนวยาวอะเนาะนะคะ ก็เพิ่มมิตินะคะ ให้มันดูกว้างขึ้น ห้องนี้เป็นห้องนอนบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ก็เลือกโทนสีเป็นเรียบๆนะคะ สีน้ำตาลคุมโทนกันสักนิดหนึ่ง อ๋อพี่กี้ไม่กล้าเรียกงานตัวเองว่ามูจิอะหลังเนี้ยนะคะ เพราะว่ามันเข้าของมูจิจริงๆมันต้องแบบเรียบน้อยมากๆนะคะ ก็คือมินิมอลนั่นแหละ แต่บ้านนี้ยังมีความเป็น modern แบบที่มันอาจจะมีวางข้าวของเยอะๆตามสไตล์พี่กี้อะนะ แต่ก็พยายามจะเลือกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ให้มีความเรียบนะคะ เป็นสีไม้คุมโทนมากๆเลย โต๊ะตัวนี้ของ Dream Home นะคะ น่ารักมากๆ ก็ให้มาเป็นโต๊ะนะคะสำหรับคอมพิวเตอร์ทำการบ้งการบ้านกันไปค่ะ ใส่ชั้นหนังสือจากภาค Going Together นะคะ ตัวนี้เข้าเลยนะคะ สีไปด้วยกันได้เลยนะคะสำหรับไม้สีนี้ ใส่ต้นไม้เพิ่มความสดชื่นกันสักนิดนึงนะคะ ให้ห้องเรามันจะได้มีสีเขียวบ้างนะคะ ตัดกับสีไม้ ใส่ชั้นจากภาค Snowy Escape เข้าไปค่ะ ก็มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นนะพี่กี้ก็พยายามจะเลือกข้าวของมา แล้วก็ประดับตกแต่งข้าวของเข้าไปนะคะ ดูสิมันจะมูจิได้ยังไงในเมื่อพี่กี้วางของเยอะขนาดนี้ แต่จริงๆมันติดอะเพราะว่าเวลาเราวางของอะพี่กี้บอกมาเสมอเลยแบบทำไมชอบวางของเยอะ เพราะว่าแบบมันเหมือนกับมีซิมไปอยู่จริง ๆ เหมือนแบบเราได้อยู่บ้านได้ใช้บ้านจริง ๆนะคะ สำหรับห้องนี้โยกมาทำห้องนอนเหมือนเดิมแต่เป็นชั้น2นะคะพี่กี้มาทำห้องนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็น master bedroom ค่ะ ตรงนี้พี่กี้ก็เอาตู้จาก Snowy Escape ค่ะ เพราะว่ามันมีความเป็นญี่ปุ่นมากๆอยู่แล้วนะคะ ก็เอามานะคะ ประกอบร่างสร้างบริเวณแต่งตัวของตัวเองนะคะ ราววันนี้นะคะมาจากภาค High School นะคะพี่กี้ก็เอามาเป็นเหมือนราวผ้านะคะ ที่มันเชื่อมตรงนี้แล้วก็เอาไว้วางข้าวของค่ะ stack ตรงนี้จาก Book Nook Kit ค่ะ น่ารักดีเหมือนกันนะ มันจะมีอันโล่งๆแบบนี้ด้วย พี่กี้ก็เนี่ยค่ะ เอาเครื่องสำอางผ้าขนหนูกล่องเกลิ่งนะคะ แล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปนี่ใส่ไดร์เป่าผมด้วยนะคะ จะได้ดูแบบเอาไว้วางแบบว่าเวลาเราแต่งตัวแบบนี้นะคะ ห้องถัดมาค่ะ paakie ทำเป็นห้องนอนของ baby นะคะน่ารักมากๆรองรับนะคะสำหรับซิมนะคะใครที่มีบุตรนะคะหรือยังไม่มีนะคะห้องนี้ก็นะคะจัดทำไว้เพื่อสิ่งนั้นเลยนะคะ ห้องนี้มีความ cozy มากๆแล้วpaakie แต่งออกมาแล้วชอบมากเลยนะมันวางของได้ไงกระจุงกระจิงเต็มที่เลยนะคะตรงนี้paakie ก็ใช้เปลนะคะมาวางไว้แล้วก็ตกแต่งนะคะให้มันดูแบบเด็กอะน่ารักนะคะใช้ stack Dream Home อีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันวางของได้เยอะยังไงล่ะนะคะเนี่ยpaakie ก็ยัดของนะยัดพวกแบบแพมเพิร์สเด็กนะคะแล้วก็ตกแต่งนะคะ ห้องที่มันเป็นห้องเด็กคือห้องเนี้ยมันก็แบบเหมือนเป็นข้อยกเว้นเหมือนกันนะว่าแบบpaakie แบบสามารถที่จะแบบ <laughs> ใส่ข้าวใส่ของเข้าไปได้นะคะก็หลังตู้พี่กี้ก็ไม่วายนะคะก็จะใส่ดอกไม้แล้วก็รูปภาพน่ารักน่ารักนะคะสำหรับห้องเด็กลงไปด้วยนะคะเนี่ยเวลาตกแต่งทีไรเนี่ยฉันมีความสุขค่ะจะมาแบบว่าสกัดกั้นพี่กี้ไม่ให้วางของเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากและเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็เป็นอย่างพี่กี้เหมือนกันนะคะเนี่ยห้องเนี้ยนะคะแต่ว่ายังคุมโทนอยู่นะคะพี่กี้ก็ยังจะใช้แบบเป็นสีที่ออกดูโทนอบอุ่นหน่อยแต่สีสันต่างๆเนี่ยก็เป็นห้องเด็กละค่ะน่ารัก มันมีห้องว่างอยู่อันนึงค่ะที่อยู่ตรงบริเวณแบบตรงนี้ตามแปลนน่ะจริงๆมันเป็นห้องเก็บของแต่ว่าพี่กี้ก็รู้สึกว่าลองทำเป็นแบบ ที่เราไม่เคยทำแม้แบบเก๋ๆอะไรแบบเนี้ยก็เป็นห้องเก็บเสียงค่ะคือติต่างว่าเป็นห้องเก็บเสียงแล้วก็เป็นห้องที่ไว้ใช้เล่นดนตรีค่ะก็จะมีเปียโนแล้วก็ไมโครโฟนตรงนี้ด้วยนะ มาถึงมุมโปรดนะคะที่สุดในบ้านหลังนี้ที่พี่กี้สร้างเลยนะคะก็คือมุมทำงานตรงนี้ค่ะ ตามแปลนนะคะก็จะเป็นมุมทำงานที่เป็นโต๊ะ built-in เข้าไปคือเห็นเขาทำกันสายสร้างคนอื่นเขาทำกันน่ะเราก็อยากทำบ้างนะโดยการเอาแบบคอมพิวเตอร์นะวางบนเคาน์เตอร์แล้วก็ย่อมันลงนะคะก็ไปถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะว่าทำยังไงอะไรยังไงก็นะคะได้รับคำแนะนำมานะคะก็ใช้เคาน์เตอร์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ย่อเข้าไปแล้วก็ซ่อนเคาน์เตอร์นะคะเล็กๆอันนี้เราเอาของมาบังทีหลังนะคะใช้งานได้จริงค่ะพี่กี้ทำการ test แล้วเรียบร้อยนะคะดูในคลิปก็อาจจะแบบงกๆเงินๆเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าพี่กี้ก็ test บ้านแล้วทุกหลังนะคะซิมสามารถใช้งานได้นะคะในทุกๆจุดของบ้านเลยนะคะแต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยค่ะ โต๊ะทำงานนี้พี่กี้ก็ดีไซน์นะคะ character เป็นซิมที่แบบทำงานแบบ เหมือนสถาปนิกก็ได้นะคะหรือจะเป็นแบบ digital art อะไรแบบนี้นะคะมุมก็จะมีรูปภาพต่างๆอ่ะเยอะแยะหน่อย แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นอีโต๊ะอีกอันนึงนะคะเอาไว้ทำการบ้านนะคะเอาไว้มานั่งเล่นตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะมาถึงการวางของนะคะตกแต่งต่างๆด้วยความที่มันเป็นชั้นแบบนี้สล็อตมันก็อาจจะใส่ได้บ้างไม่ได้บ้างก็อภินิหารไม้บรรทัดค่ะพี่กี้ก็จับมันมาวางนะคะ turn มันขึ้นไป นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็น mod นะไอตัว OMSP ตัวนี้แต่ว่าเวลาที่ปล่อยโหลดนะคะมันจะไม่ติด mod นะคะสามารถโหลดได้ตามปกติข้าวของวางสวยงามเหมือนเดิมนะคะ จุดสุดท้ายในการตกแต่งของบ้านหลังนี้ค่ะ ก็คือลานปิ้งบาร์บีคิวหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นระเบียงนะคะ ก็ใส่แค่เครื่องนี้แหละค่ะ เครื่องปิ้งบาร์บีคิวแบบใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็ชุดเซ็ตโต๊ะมานั่งตรงนี้นะคะ เรียบๆง่ายๆโล่งๆไปเลย แล้วก็ตกแต่งสวนอีกเล็กน้อยค่ะนะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครชอบบ้านหลังนี้นะคะ สามารถโหลดได้ในแกลเลอรี่ของ paakie เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ถูกใจชอบใจอะไรยังไงนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยเหมือนเดิมเหมือนเคยนะคะ ขอให้มีความสุขกับบ้านหลังนี้ค่ะ
Ha! Epinoy. Ulai. Pistorna Flame. Orabagano! Huh? Darboing! <laughs> Oh! Teru! <laughs> Bancha! Oh, Arpanoy! <laughs> Armo! Oh! Wasusa! Oh, huh? Huh? Jumbiba? <laughs> Anchibi! Oh! Oh, Kongaloy! Oh, Arpanoy! <laughs> Oh, huh? Huh? Jumbiba? Oh! Ah, Barumis Tenquil! Nibnub! Bernala.
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของ paakie มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ